สวัสดีทุกคนสวัสดี FC ทุกคนของน้งโองอู๋เนาะที่ครังเก่าละใหม่ที่เข้ามารัส่งในจ่องน้งองอูเนาะวันน,นี้น้งองอู๋ซีมา hit clip หนึ่งมารีวิวของที่อ่ามี FC ส่งของมาให้น้งองอูก็คืออ่า,าเที่ยวแรกนี่น้องอูเคย hit clip ไปเที่ยวหนึ่งๆเนาะคือเอคลิปอ่ารีวิวของก็คือเที่ยน,นี้ก็มี FC ส่งของมาให้น้งอง ก็คือว่าเป็นขั้งที่สองแล้วที่ไอ้เพื่อนส่งของมาให้น้องอูก็คือเป็นอ้ลามเมดคาพักเดอร์ที่เพื่อนส่งของมาให้น้องอูเท่านี้เป็นเทือที่สองแล้วอ่าวางแรงนี้ค่ะเจ้าโทรมาหาน้องอูแล้วให้น้องอูไปเอาเครื่องที่คนส่งน้องอูก็เลยไปเอาก็คือวงนี้สิมาว่าเรื่องให้ทุกคนฟังน้อยนึ่งว่าเออเป็นอย่างน้องอูคือบุรเดชคิดนะก็คือโวงนี้น้องอูค้าเรียงหลายก็คือ้าวิจัยแดงแล้วก็คือน้องอูไปสมัครงานเ,เรียบแล้วก็เออมีไปสัมษักสัมภาษณ์ งานที่อย่างหลายๆอย่างเขาจะเอื้อแล้วก็ไปเสียนะแต่ว่ายังบูงว่าจะได้โบหรือว่าโบได้แล้วก็มีเอื้อมายุ่นนำแล้วก็เฮากับเขาเนียกด้ลหลายอย่างเนี่ยที่แบบว่าโบสามารถบอกได้เนาะก็คิดว่าทุกคนน่าจะเข้าใจวงนี้ก็คือวันนี้น้องอู๋ใช่ไหรีวิวของที่เอฟซีฟาร์มน้องอู๋คือ ไอ้ลามดคำพักที่ฝากของไว้่น้องอู้น้องอู้ขอบใจให,หลายเเ้อที่ส่งของมาให้น้องอูแต่ว่าอ่าเราส่งของมาให้น้องอูเป็นครั้งที่สองแล้วก็คือเออเราก็ใจดีนะส่งของมาให้น้องอูแต่ว่าน้องอูอยังบุ้ว่าอยู่ในนี้มีอย่างแต่ว่ามีอย่างแดดมีอย่างแดดนะแต่ว่าอ่ไอ้ราเมดเพิ่นว,ว่าเพื่อนฝากเสื้อมาให้มีซื้อตัวหนึ่ง่าสันเดี๋ยวเอามาเบิ่งกันเลยว่าข้างในมีอีอย่างแดงนี่เด้อเป็นกล้องแบบนี้เป็นกล้องไปรษณีย์แบ,บนีน เดีแตวว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิดค่าส้งมันจะอาจจะแพงกว่าตอนทีตอนแต่ก็ตอนนั้นน้องอูเคยสร้างเครื่องมาขายในไทยนะแต่ว่ามีสร้างเครื่องมาขายในไทยค่าที่บุคือค่าที่ค่าส่งมันแพงไหมเดยว่าตอนนี้ค่าส้งมันค่อนข้างแพงเพราะว่ามันเป็นช่วงโควิดปิดปังก่อนไตขนม มีนีอ้นขนมที่อย่างไรเดี๋ยวปนนเป็นขนมที่อย่างเจ้าสัวคือน้องคือซิบุ๊กหมเลยมีเตยแน่นอนมีขนมนี่แต่เราเอื้อเย็บขนมก่อนนวีอย่างไรมีขนมอน,นเป็นขนมทุคน นเขนมอโอมาไว้ก่อนว้าวได้อันนี้อีกอันนี้จะเป็นเป็ดนี่อย่างวะมันต้องอีกอย่างวะนี่นมัน,นะโอ้มันน่าจะใส่เดี๋ยวว่าอูบงงูใส่อูบงงูใส่ใส่เดี๋ยวนาะ มุ้มันออกแต่ว่าน้องอูบูโมไซ่ใส่ไป,ไปอันนี้เป็นที่วางอ่ะไอนน้อย่างเราจะเล่นไอ้อย่างว่าอัน Store, บิ๊กโสแบบการเฮียไอ้อย่างนั้นก็คือเรืงน,นี้ที่แรกน้องอูว่าน้องอูจะกลับบ้านไปอคาวันศาแต่คือจะบุทันละเละไปกลับบ้านไปเข้าวันศานะเพราะว่าอ่า ขาวเบี้ยกลายอันนะก็คือน้องอูไปสมัครงานไม่หลายวันแต่ว่าก็เลยแบบแยกไปสัมภาษณ์เบี้ย,ยแต่แล้วก็อีย่างก็วิจัยอย่างโบแล้วอีกนะเขียนวิจัยมันแล้วละแต่ว่าเัายังคาเบี้ยหลายอันที่แบบน้องอูยังแยกเทสอยู่นนะก็เลยคือชิพานก,กับดอกก็เลยอ๋อแบบนี้แบบนี้แบบนแบบนแต่่าเราต้องเอาอ,อันนี้เข้าให้ทุกคนอันนี้เป็นแบบนี้ อ้าวเว้ยน้ยองอูจะไปใส่บิ๊กน้องอูนี่อ๋อนี่นี่ได้แล้วเขาส่งมาให้น้องอูเขาเขียนนี่นี่จะคงจะเป็นของของเขาที่เขาเคยใช้แล้วมาให้น้องอูนี่สวยมากเลยสวยมากเดี๋ยวน้องอูที่เอาไว้ไปใส่อ่าบิ๊กกับสองเขาจะแอบอะไรหลายเด้อที่ส่งมาให้น้องอูไม่ แล้วก็อันนี้เป็นอันนี้เนาะอากาศและรองเท้าหนึ่งคู่ไปรองเท้าหนึ่งคู่กับอ่าอันดันซงรองเท้าหนึ่งอันนี่อ่ามีเกอร์วันนี้เป็นรุ่นอาดิดาเอาไม่อาดิดาคอนเวิร์ดรุ่นคอนเวิร์ดอ๋อดันซงซึ่งเราอุก็เคยเห็นว่าอันดันซงมันเป็นอยังไงบ้า ได้รองเท้าหนึ่งคู่เบอร์ห้าทับเอียงมาห้าทับหนึ่งสวนสูงกูแน,น่ใจว่าอันนี้เป็นเบอร์สามสิบแปดบอกเพราะว่าน้องอูใส,ส่สามสิบแปดน่าจะได้อยู่มั้ยน่าจะได้อยู่เนาะเฮ้ยก็จะแอบอะไรหลายเด้อที่ช่งของแม่อูนี่ ในเสื้ออีกสองตัวว้าในเสื้อสามตัวในเสื้อสามตัวแต่ว่าอาลามีเดนเพิ่มบอกว่าให้น้องอูเอาไปให้น้องมีซื้อหนึ่งตัวให้เลือกเอาตัวเด็กก็ได้สันแต่น้องอูบ้บอกวาอ่าจะเลือกสีใดจะให้มีซื้อเต้ว่าสีขาวน้อง,อ,งอูมีเสื้อสีขาวลายละน้องอูจะให้มีซื้อเป็นเสื้อสีอขาวบอกว่า สีนาอากันอันนี้ซีตูมีซีตูหนึ่งสองสามซีเพราะว่าน้องอูมีเสื้อสีขาวหลังแต่ว่าตัวนี้ก็น่าฮักดีเนาะถ้าให้มีซื้อทุกคนว่างามบ่ถ้าให้มีซื้อตัวนี้น่าฮักวะน้องอูว่าน่าฮักไไดีแดงหรือว่าตัวนี้วะหรือว่าตัวนี้ตัวนี้กระเทดีอยู่เลียนี่กัดเทดีเดี๋ยวเมื่ออื่น้องอูจะเอาไปให้มีซื้อ น้องอูจะเอาไปให้มีซื้อแล้วค่ะสีเฮ็ดคลิปไปให้มีซื้อพร้อมพร้อมมืออื่นน้องอูน้องอูจะไปโวงเฮียนเมื่ออื่นนี้จะไปเขียนวิจัย่ตแล้วไปเบิ่งวิจัยอีกน่อยนึงขนาก็เลยสิไปโวงเฮียนโตแต่ว่าน้องอูยังู้วน้องอูจะเอาเสื้อตัวไดให้มีซื้อเด้อเดี๋ยวขอไปเบิ่งกันอันนี้เป็นตัวนี้ก็หนาหเลยมแต่ว่าตัวนี้ก็งามตัวนี้ก็งามแต่มันออกแนวแบบว่าเที่ๆหน้อยนึง ไอซีตัวอุ้ยตัวน,น,น,นี้ก็คือเป็นห้าตัวเออได้แนวนี้พืนหนึ่งไอซีดังพืนหนึ่ง,อง,นนงไอร่าเมย์ไอราเมเ์พืนว่าให้น้องอูเอาไปให้อ่านเอาไปให้มีซื้อตัวหนึ่งเดี๋ยวน้องอูจะเอาไปให้มีซื้อตัวหนึ่งแต่ว่ายังบ่รู้ว่าจะเอาตัวใดไปให้มีซื้อเออไดเสื้อผ้าหลายตัวเลยไม่ได้ซื้อเลย ก็คือเคื่อนนี่ก็เป็นเที่ยวที่สองเ,อเนาะที่ไอ้ละเมีดเพิน่นฝากกระไม้น้องอูแบบว่าเออน้องอูก,ก็ดีใจที่แบว่าเออเขาคิปไปถึงว่ามันจะบ่มีสาระอีกอย่างหลายไปไหนแต่ว่าคนก็นยังอันแบว่ามีคนติดตามเฮาแล้วก็ให้กําลังใจเฮาสินะก็แ,ะแบบดีใจได้ <c oughs> เกิบหนึ่งคู่ได้นขนมแล้วก็ได้ที่ใส่เครื่องได้ที่ใส่อ่ะสอแล้วก็ ได้เสื้อห้าตัวเดี๋ยวน้องมือน้องอูจะเอาไปให้ไอรละอันไปให้มีซื้อผืนหนึ่งเพราะว่าไอรละมีเพิ่นบอกว่าให้น้องอูเอาไปให้มีซื้อแดงสินะเดี๋ยวน้องอูจะเอาไปให้มีซื้อตัวหนึ่งเด้อแล้ววันนี้น้องอูก็สิมาเล่าเรื่องเออเออน้องอูให้ฟังได้ว่าเออช่วงนี้น้องอูให้อะไงคือแบบบมีคลิปลงเสียนะคือช่วงนี้น้องอูอ่าให้วิจัยแล้วก็อีกอย่างน้องอูไปสมัครงานไปสมัครงานแล้วคือว่างมือนี ตอนสวยของมื่อตอนเศร้าของมืนอน,น้องอูก,ก็ไปสัมภาษณ์งานเพื่อนโูรมาเนอะนะ้นองอูไปสัมภาษณ์งานแต่ยังบ่แน่ใจว่าจะได้ hit b อ l l เบกทันเพื่อนว่าวนะ่าให้รอท่าแต่บุ้งว่าคือน่าจะบ่รด้ดแหละคันท่าไดน้องอูก็จะมาแจ้งให้ทุกคนหู้งว่าเออน้องอูได้ h i ดเวียกบ a หรือว่าอะไรนาที่แรกว่าจะกลับไปเข้าภรษากับแม่แต่ว่าคือสิบบทันได้เข้าไปแล้วแหละคือสิบบทันเหนื่อแล้วแหละหรือว่าที่ทันเหนื่อยแล้วไหนน้องอูจะแจ้งอีกเชน,นึงว่าน้องอูจะได้กลับบอเลยบได้กลับ เพราะว่าน้องอก,กูกัยังผูกใจอยู่สองที่สองใจอยู่ว่าจะไปเฮ็ดเบีย้ยโบหรือว่าจะเขียนบบวีใจโบมันมีเออหลายอันที่แบบไม่เอาคิดนะคือแบบบัดเก้าของการเป็นผู้ใหญ่นี่มันโบง่ายเลย เข้าใจพ่อเลยว่าอ,อการหาเงินนี้แบบการที่จะได้เงินบัตรกิบหนึ่งมามันแบบบงการเลยนะแต่ังใดน้องอูกอ้กะฟางคนกไลค์ก็แชร์ซอ,อ,อ,องน้องอู๋อเ,เด้่อฟาดคนติดตามซองน้องอู้คือเกาเด้อน้องอู้จะพยายามเฮ็ดคลิปออกมาให้ดีที่สุดแล้วก็ว่าจะกลับบ,าบ้านเว้นว่าทิดแล้วนี่น้องอูคิดว่าน้องอูจะกลับบ้านได้แต่ว่าพอดีอไปสมัครเรียกปะไว้แล้วก็เลย บอได้กลับลรก็เลยยู่ห้องอยู่มายาวยาวยาๆ,ๆ,ๆ,ๆสิแหละแล้วก็มือวานนี้อาระเมีเพื่นสถาว่าเอือนฝากของมาให้น้องอูแล้วพอดีมือว่างแรงว่างแรงนี่มีคนส่งผู้หาว่าเออเครื่องมาเดสีนะมาห้เครื่องนี้เดินนะน้องอูก,ก็เลย ไปหับเอาเครื่องเกลืนได้เครื่องมานี่ได้เสื้อห้าตัวแล้วก็ได้ของฝากอีกอย่างพวกนี้แหละเล็กน้อยมันกับคาร์บนิกบน้อยได้คันท่าสเทียบมันก็มุดหลายบ้านอยู่ได้แต่ก็ว่าก็ขอบใจน้ําใจเพื่อนที่แบบว่าเอออินดูเฮาในบอนนี้ขนาดที่แบบส่งของมาให้เฮาเฮาก็โบกี้โบฝันว่ามันจะมีคนที่แบบเออจะมีคนที่แบบว่าอ่าฮกเขาหรืออีกอย่างเฮาแบบว่ามักทักในสิ่งที่แบบว่าเออเฮาเฮ็ดแล้วอันดูเฮาขนาดก็เลยส่งของมาให้ใชนะ คือส่งขนมมาอีกแล้วได้ขนมหลายเลยคือไอละเบนน้องอูสบวาน้องอูนี่คือซีบบจอยอะไรเด้อเพราะว่าขนมหลายอเกินกอตอนนี้น้ำนักน้ำนักลงน้ำนักลงนลูหนึ่งเหลือ47โลเพราะว่าส่วนนี้บัได้กินหลายส่วนนี้คิดหลายนงดหนึ่งก็เลยน้ำนักลง S 1> <S 1> <S แต่ถ้า่วงไหนชซวหนึ่งกับบ้านที่กินข้าวหลายน้ำหนักมันก็นต้องขึ้นคือเกล้าสินะ,นะแล้วน้องอูก,กับฟากทุกคนไปกดไลค์กดแชร์ซ่องซ่องมู่ของน้องอูเด้อคือซ่องมีซื่อซ่องโรจนาซ่องน้องบอมน้องแฟดน้องแฟดนะน้องแฟดอยู่ลองสันะแะ้วก็ซ่องน้องล้นซ่องน้องอมีซื่อฟากไปกดติดกตากันด้เด้อทุกคนแบบ เขาก็เด็กให้มู่ฮอร์แปลว่าฮอตหนึ่งพันซับไวๆนะแล้วก็ฮอตผ่านฮอตสี่พัน,พน 4, ชั่วโมงยาคือมู่ประสบผลสําเร็จในด้านการเในยูทูบแปลว่าเออโบนประสบผลสำเร็จคือแบบบาดเก่าหนึ่งที่แบบว่าเอาเอเมันฮอตหนึ่งพันคนกับผ่านสี่พันชั่วโมงมันก็ค่อยแบบสามารถเปิดรายได้สร้างรายได้ได้น,นะแต่กก้อนมันทีท่ฮอตชุดนั้นเราก็ต้องได้แบบพยายามเฮ็ตคลิปลงทุกเมื่อทุกเมื่อทุกเมื่อและจ้ะพยายามหาเฮ็ตคลิปให้เอฟซีเบิรงกอะไรเนาะ เพราะว่ามันอีอย่างที่มันบมีอย่างที่จะได้มาแบบง่ายๆตอนนั้นน้องอู้เริ่มเฮ็ดท่านเริ่มเฮ็ดตอนเดือนหนึ่งวันที่หนึ่งของของอเดือนหนึ่งวันที่หนึ่งเดือนหนึ่งของปีสองวันาเริ่มต้นนะน้องอูเฮ็ดเดือนหนึ่งแล้วน้องอูผ่านกดแบบก็ขอบใจเอฟซียลที่แปลว่าเออเข้ามาติดตามน้องอูแล้วกดซับสไครต์อีอย่างง่ายก็เลยเบิ้งคลิปให้น้องอูก็เลยผ่านกดมนอนตมองนี่ะนาะ จากนี้น้องอู๋กับซีรลทุกคนไปก่อนเดอ้อเพราะว่านี่มันกะคำเออนี่มันกะซีเดิกแล้วซีน้องอู๋จะไปนอนแล้วจะขอบใจหลายเดอ้อที่ส่งของมาให้น้องอู๋แล้วก็ส่งเสื้อส่งขนมเป็นอย่งางไรน้องอู๋คอบใจอาลามเีเพิ่มอีกเทื่อนึงยามแล้วยามอีกเนาะขอบใจเพิ่มอีกเทื่อนึงเดอ้อแล้วน้องอู๋ซีรัทุกคนไปก่อนเดอ้อฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดซับสไครป์เป็นกำลังใจให้ซ่องน้องอู๋เลยบ๊ายบาย